อีก 20 กิโลเมตรผมก็จะเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นแล้วซึ่งเป็นจังหวัดที่ผมนี่มีประวัติภูมิหลังอย่างมากมายนะถ้าใครที่ติดตามช่องผมมานาน ก็จะรู้ว่าคลิปที่ดังที่สุดในช่องผมก็คือคลิปโดนตำรวจขอนแก่นสอยนั่นเองเดี๋ยววันนี้ผมจะขี่เจ้า MT-07 เข้าไปยังทุ่งสังหารเมืองขอนแก่นดูซิว่าผมจะ รอดหรือเปล่าในรอบนี้แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งที่ผมจะทำในคลิปนี้ก็คือการไปจอดที่จอดบิ๊กไบค์ ซึ่งผมเนี่ยไม่เคยขับบิ๊กไบค์ไปจอดในที่จอดบิ๊กไบค์สักกะทีคือมีแต่ขับ R3 เข้าไปอ่ะแล้วกูมึนเลยนะกูขับ R3 เข้าไปจอดหลายรอบด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่มันไม่ควรทำนะแต่ในตอนนั้นคือผมยังเป็น เด็กเฮอร์มอยอยู่เด็กเฮอร์มอยก็คิดว่าเอ้ยรถเราแพงไอ้เหี้ย รถเราก็คันละ200,000เหมือนกันนะ R3 เนี่ย ก็เฮอร์มอยไปจอดทั้งที่เขาไม่ให้จอดนะมันมีครั้งหนึ่งที่ผมเคยขี่ไปจอดแล้วแบบว่ายามเขาเข็นรถผมหนีเข็นรถผมออกจากที่จอดบิ๊กไบค์แล้วแม่งเข็นไปจอดนอกตึก <laughs> ในที่สุดผมก็มีบิ๊กไบค์ขี่เป็นของตัวเองแล้วนั่นก็คือ MT-07 นะเพราะฉะนั้นเรา มี2ภารกิจในคลิปนี้ก็คือการ อยู่รอดปลอดภัยจากตำรวจขอนแก่นแล้วก็การเอา บิ๊กไบค์จริงๆไปจอดในที่จอดบิ๊กไบค์ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่กูเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋ายังวะ ดูแป๊บ โอเคเก็บใส่กระเป๋าแล้ว ผมจะค่อนข้างหลอนๆหน่อยนะแบบเวลาที่ขับรถไปไหนแล้วมันจะมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวผมเสมอว่า กูเอาใบขับขี่มาหรือยังกูเอากระเป๋าตังค์ไว้ที่ไหน และกูเก็บโทรศัพท์ไว้ที่ไหน แผนของผมคืออย่างนี้ ในคลิปก่อนที่ผมโดนตำรวจสอยไปเนี่ยผมทำพลาดก็คือผม โอ้เสียใครเบียบอะไรวะ ผมเนี่ยผ่ากลางเมืองนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดพลาดมากใครที่ขับรถท่อดังเขาจะรู้กันดีว่า กลางเมืองนี่คือไม่ควรแต่รอบนี้นี่ผมจะ เบี่ยงออกบายพาสแล้วก็แบบว่าตะล่อมตะล่อม ตามชายขอบเมือง จนไปถึงเซ็นทรัลนะเพราะไอ้เซ็นทรัลขอนแก่นนี่แม่งอยู่กลางเมืองเลย ผมก็จะไปบายพาสแล้วก็จะค่อยๆตะล่อมตะล่อมตะล่อมเอา เนี่ย ผมมองว่ากูน่าจะรอดไปเหี้ยเสียงท่อดังขนาดนี้ <laughs> เวลาคุณไปเซ็นทรัลน่ะยังไงคุณก็ต้องแตะกลางเมืองอยู่แล้วไง แต่ผมก็จะพยายามแบบว่า แตะ โซนเมืองเมืองให้น้อยที่สุด เพราะผมถือคติที่ว่า ความผิดพลาดมันคือบทเรียน แต่คนเซียนเขาไม่เรียนบทเดิมจำไว้ไอ้หนู จำไปที่ว่าผมเป็นคนลืมนั่นลืมนี่ได้ปะ กูนึกออกได้อย่างหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี้ว่ากูลืมอะไร คือกูลืมเอาเล่มมาเว้ยซึ่งก็ถ้าผมโดนจับในขอนแก่นเนี่ยก็คงจะโดน ยึดรถนะเพราะผมไม่ได้พกสำเนาหน้าเล่มมาหรือแม้กระทั่งเล่มตัวจริงผมก็ไม่ได้พกมาด้วยซึ่งมันจะทำให้ ในคลิปนี้เนี่ย challenge ที่ผมตั้งใจจะทำมันจะตื่นเต้นขึ้น อย่างมาก เพราะว่าขอนแก่นคือถ้าคุณโดน ตำรวจสอยแล้วก็โดนตำรวจ เอารถไปเนี่ย คุณจะไม่สามารถที่จะเอารถคืนได้นะถ้าคุณไม่มีเล่มหรือว่าหน้าเล่มมายืนยัน ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นผมก็คงต้องจอดรถ MT-07 ของผมทิ้งไว้ที่ขอนแก่นแล้ว แล้วก็กลับไปเอาเล่มที่บ้านมา ไอ้เหี้ยใครนินทาวะไอ้สัส ผมไม่รู้ผมเป็นอะไรนะแบบเวลาจามแต่ละทีเนี่ยคือจามรัวมากปกติคนทั่วไปจามเนี่ยจะเห็นแค่เขาแบบ จามฮัชิวครั้งเดียวแล้วก็พอ แต่ผมนี่มันจามเป็นชุด ครั้งสุดท้ายที่ผมจามครั้งเดียว แบบฮัชิวแล้วก็หยุดเนี่ยก็ได้จะสัก ตอนป.6 มั้งหลังจากขึ้นม.1 มาเนี่ยเวลาผมจามทุกครั้งแม่งจะ ฮัชิวชิวชิวโอ้ยชี้ชิวชิวชิว ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น ตรงนี้นี่เรียกว่า yellow zone แล้ว นะครับก็มีความ เริ่มเสียวแล้วตรงนี้เริ่มเสียว ผมว่าผมต้องเปิดแผนที่แล้วเพื่อนๆ ขอเหยียบนะ เหยียบสนามหญ้าเลย ดับเครื่องกันแล้วกันเดี๋ยวไม่งั้นแบบว่าผมมีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โผล่มาข้างหลังเดี๋ยวเพราะว่าผมลบเมมกล้องก่อน ไอ้เหี้ยเป็นที่อะไรกดไม่ติดเนี่ยไอ้สัตว์ตรงนี้แหละครับเป็น red zone ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขี่รอบต่ำๆ ถ้าขี่รอบต่ำๆเนี่ยเสียงรถผมมันจะคล้ายฮาร์เลย์นะ บางทีเนี่ยพี่ๆเขาอาจจะไม่ยุ่ง เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของผมนะผมไม่การันตีสูตรนี้ เฮ้ย what the hell what the hell what the hell เฮ้ยเฮ้ยตำรวจว่ะผมเจอตำรวจว่ะ what the hell เอากูขี่รอบต่ำสุดๆแล้วนะ เฮ้ย what the hell พี่ใจเย็นนะ เขาเลี้ยวตรงเมื่อกี้ป่าวะ what the hell พี่เขาทำอะไรอ่ะ เนี่ยผมต้องเลี้ยวตรงนั้นน่ะแล้วคือแบบพวกผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็อยู่ตรงนั้นพอดีอ่ะแล้วไอ้หนุ่มทรงเชงนั่นเหมือนฆ่าตัวตายชัดๆเลยเหี้ยขี่พุ่งเข้าไปหาคอนเทนต์ ถ้าเขาไม่โบกผมก็รอดไปนะครับนี่ผมพยายามแบบว่า เนี่ยพีซีคันนั้นท่อดังกว่ารถผมอีก เฮ้อโอเครอดไป เดี๋ยวเราขี่รอบต่ำกันดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราบอกว่ากระแทกรอบสูงเพื่อจะหนีเขาให้เร็วที่สุดเนี่ยเขาจะคิดว่าเราท้าทายอำนาจรัฐเขา คือถ้าลูกพี่เขาจะตามมาก็ ผมจะทำแบบเหมือนคลิปฝรั่งอะ ฝรั่งแบบเวลาแม่งเจอตำรวจใช่ไหมมันจะปิดสวิตช์กุญแจไว้แล้วมันจะโยนกุญแจลงพื้นเนี่ย ผมอยากลองทำอย่างนั้นดูสักครั้งในชีวิตนะถ้าสมมติว่าผมเจอแล้วตำรวจแบบว่าจอดข้างๆแล้วบอกเอ้ยหนุ่มท่อดังผมจะปิดสวิตช์กุญแจผมแล้วผมจะโยนกุญแจลงพื้นความเบียวนี่มันอะไรกันนี่ <laughs> จริงๆเมื่อกี้ที่ผมแบบว่ามีบทพูดอะไรที่มันเหมือนกลัวตำรวจมันเป็น character นะมันเป็น character เพื่อ entertain ผมก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นหรอกก็ จะเกิดอะไรก็ต้องเกิดแล้วนะเพราะเราก็ต้องรับสภาพเพราะว่าผมก็ไม่ใส่กระจกแล้วก็ท่อ ดังด้วย ก็รับสภาพแหละ เฮ้ย R15 โตไหมเมื่อวันก่อนที่ผม ไลฟ์สดไปเนี่ย พี่จะเข้าอ่ะโอเคผมนึกว่าพี่จะเข้า มีเจ้าของวลี R15 ตัวใหม่มาคอมเมนต์ใน คลิป YouTube ของผมนะเขาบอกว่าเขาโตเป็นหนุ่มแล้ว ทุกวันนี้ ตอนนั้นเขาบอกว่ายังเป็นแค่เด็กกระโปรงทุกวันนี้เขากลายเป็นผู้ใหญ่กระโปรงแบบอายุม.ปลายแล้ว อีกจุดหนึ่งที่เสียวนะก็คือข้างหน้าเนี่ยมีสี่แยกไฟแดง คือผมสามารถที่จะ มุดอุโมงค์ไปได้แล้วผมก็จะไม่ต้องจอดติดไฟแดงนะแต่ว่า เราก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับ เยาวชนน้องๆหนูๆที่กำลังดูคลิป YouTube ช่องนี้อยู่ช่างแม่งกูจะลงอุโมงค์ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นผมก็ไปสี่แยกธรรมดาเนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่ามันเสียวเนี่ยเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยก็มี ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่เขาประจำการอยู่ในป้อมนะ ก็ไม่รู้ว่าผมจะ <laughs> โดนใสหรือเปล่า แบบหลบจากเมื่อกี้ได้แล้วมาเจอข้างหน้าเนี่ยก็เหมือนหนีเสือป่าจระเข้นะก็ขอให้แบบว่าเขาไม่สนใจ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้แล้วกัน อ่ะกูกำคัดมาแต่ไกลเลยเฮีย ไอ้กูอยู่ถูกเลนแล้วไหม ว่าแต่ฟักกูไม่น่าจะอยู่ถูกเลนนะอันนี้มันเลนยูเทิร์น เฮ้ยไฟเขียวพอดีอ่ะ ไฟเขียวพอดี ฟ้าประทาน ฟ้าประทานครับผม เอ้าเลนตรงมันอยู่ไหนเลนตรงมันอยู่เนี่ย <laughs> ขี่มั่ว ไม่ได้มาขอนแก่นนานเนี่ยเฮีย เฮ้ยนี่ไงครับผมปลอดภัยจาก ด่านประการทั้งปวงแล้วนะครับเพราะข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ต่อไปก็เหลือภารกิจสุดท้ายก็คือขับบิ๊กไบค์ของแท้ไปจอดในที่จอดบิ๊กไบค์ ครั้งนี้แหละกูจะไม่โดนยามเข็นรถกูออกจากโซนที่จอดบิ๊กไบค์ละ กูจะจอดได้อย่างเต็มภาคภูมิ ในที่สุดความฝันของผมก็เป็นความจริง ขับบิ๊กไบค์ของแท้ เข้ามาจอดในที่จอดบิ๊กไบค์ก็หวังว่าจะให้ที่จอดบิ๊กไบค์มันเต็มนะซึ่งที่จอดบิ๊กไบค์มันก็ไม่ได้เต็มหรอกตื่นเต้นไว้อะ ไปก่อนครับไปก่อนทางตรงพี่ไปก่อนพี่ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เสียงรถกูในอุโมงค์นี่มันเท่จริงๆเลยกูอยากจะเบิ้ลสักทีสองทีนะแต่เขาจะด่า เนี่ยเบิ้ลนิดหน่อยแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นที่จอดซุปเปอร์คาร์นะครับ แล้วก็จะมีที่จอดรถไฟฟ้าก็จะมีรถลาวคันหนึ่งจอดอยู่นั่น iX3 ที่ลาวนี่ภาษีถูกมากนะนี่แต่ก่อนผมจะมาจอดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่จอดบิ๊กไบค์นะครับในสมัยก่อน นี่ไงที่จอดบิ๊กไบค์ของเรา นี่ไง ขนาด500ซีซีขึ้นไปเอ้ยซีซีกูเกิน กู700จอดธรรมดามัน อย่างนี้ไปเดี๋ยวต้องหันหน้าจอดแล้วแบบว่าโชว์ว่ากูขี่บิ๊กไบค์มาจอดกูต้องหันหน้าออก หันหน้าออกกัน หนักชิบหายรถเที่ยนี่ นี่จอดคู่กันกับป้ายพื้นที่จอดบิ๊กไบค์500ซีซี ไม่ตบมือไม่มีพลังเอาใหม่ ในที่สุดความพยายามตลอดการทำ โอ้โหกูเตะราวกันโอ้เกือบกูเป็นรอย what the fuck ในที่สุดความพยายามได้แต่ทำช่อง YouTube มาตลอดระยะเวลา 8 ปี ในที่สุดกูก็เอาบิ๊กไบค์จริงๆมาจอดในที่จอดบิ๊กไบค์ได้สักที นะ เดี๋ยวไว้ในคลิปในอนาคตเนี่ยผมก็จะลองขี่กอมที่วางเครื่อง MT-07 มาจอดดูดูที่ว่า <laughs> พี่รปภก็จะให้จอดหรือเปล่าหรือไม่ก็ผมจะทำ MT-125 ผมจะเอา MT-07 ของผมเนี่ยวางเครื่องกอม125แล้วลองขี่มาจอดดู ว่ามันจะเป็นยังไง เป็นโปรเจกต์หน้าเดี๋ยวไว้ค่อยรอติดตามต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมและน้อง MT-07 ก็ขอตัว ลาไปก่อนเดี๋ยวไปซื้ออะไรกินก่อนแป๊บนึงครับเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ แม่งเอ้ยรองเท้ากูเป็นรอยมันเอาอะไรเช็ดออกวะ What the hell What the fuck เวรจริงๆ
เดี๋ยวนะพวกมึงจำได้ไหมว่าในคลิปเมื่อกี้กูเคยบอกว่ากูเคยเอา R3 มาจอดในที่จอดบิ๊กไบค์แล้ว ยามไม่ให้จอด <laughs> แล้วดูตอนนี้ What the fuck ADV 350 Ninja 250 Z 250 MT 03อันนี้โอเคอันนี้คันดีเนี่ยคันนี้ Ninja ไอ้คันนี้ Z 650กลายเป็นว่านี่กู CC เยอะสุดเลยแล้วเนี่ย What the fuck